ทุกคนสวัสดีค่ะ
โอเค
วันนี้มิกิก็จะมาให้ดู
มิกกี้จะทำอะไรคะ
บ้าน
โอ้บ้านกล่องกระดาษ
ใช่
ด้วยฝีมือน้องมิกกี้เองเลยใช่ไหม
ใช่
This is you do
มิกิ อันนี้หน้าบ้านนะ
the กล่องภาษาอังกฤษว่า the box
อันนี้หน้าบ้าน ค่ะ
the box B O X
อัน นี้ ถ้าจะเข้าบ้านต้องมีบัตรด้วย
อ๋อการที่จะเข้าบ้านนี้ต้องใช้บัตรการ์ดด้วย
ปึ๊บ แล้วมันก็จะเปิดได้
วิ่งกล่องวิ่งกล่อง
อันนี้ก็เป็นสำคัญมากเลย เพราะมันจะถ้าเสียบถ้าไม่มีอ่ะมันจะเปิดไม่ได้ประตู
อืม อ่า
โอเคแล้วเราก็มาดูตรงนี้กันเลยบัตรการ์ด
ดูตรงนี้กันเลย
อันนี้โซฟานะคะ
โอ้โหนี่ก็คือน้องใช้วิธี DIY ใช่ไหมอุปกรณ์ของใช้ที่มีที่หาได้ใกล้ตัว
นี่ค่ะอันนี้เตียง
เดี๋ยวนะดูก่อน
อันนี้ก็เป็นเตียงได้ด้วยนะ เนี่ย เดี๋ยวส่งขึ้น เดี๋ยวส่งประชากรขึ้นไปดู
ดู มันทำไมนี่บ้านยังอยู่รกจังเลยอ่ะ
จึ๊บจึ๊บจึ๊บปีดปูด
เออ นี่กล่องกระดาษนี่เป็นบ้านนี่ทำไมมันรกแบบนี้ล่ะ
<laughs>
<laughs> โอเค เจ้าของบ้านจัดบ้านหน่อยได้ไหม
โอเค คนไหนรู้ไหมที่เป็นเจ้าของบ้าน
คนไหนคะ
ตัวนี้ค่ะ
อืมชื่ออะไรคะเจ้าของบ้าน What the name
เขาชื่อ ว่า โพนี่
เออชื่อน้องโพนี่เหรอโอเคค่ะ
โอเค แล้วเรามาดูตรงนี้กันบ้างค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นถ้าต้องเก็บเตียงอันนี้ก่อน เก็บออกไปก่อน
อืม
นี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่กินอาหารของหมานั่นเอง
อ๋อ มุมทานอาหารด้วย
และตรงหน้าบ้านตรงนี้ก็จะเป็นประตูนะ เดี๋ยวให้ดูว่าทำอะไรได้ ปุ๊บ ปื้อสวัสดีค่ะ
อืมเปิดได้ด้วยโอเคค่ะ
เดี๋ยวพาหมาออกมาเดินเล่นหน่อยละกัน เปิดประตูตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปไหนจ๊ะเนี่ย
จะไป เอบีเที่ยว
โอเค
เดินตามไปแล้ว โดนลากขึ้นไปกับรถด้วย
เข้าไหนเอาไม่เข้าทางประตูเหรอ มีการกระโดดขึ้นหลังคาด้วย
บิน บิน บิน
บินได้ด้วย นั่งเรียบร้อยสิคะ
ขัดแตก
เออทำไมนั่งเห็นขาเห็นตูดแล้วเนี่ย โอเค
โอเค
อ่ะ
บ๊ายบาย
เสร็จหรือยังบ๊ายบายพอแล้วโอเคจบการ present เป็นแค่นี้
ที่จริงตรงนี้มันมีบ้านมันมีหน้าบ้านด้วยนะ มันมี
อืมเป็นหน้าบ้านเป็นหน้าต่างใช่ไหม
ผ้าม่าน ที่จริงมันมีผ้าม่านแต่ว่าผ้าม่านอ่ะมันไม่มีกาว
อ่า โอ้โห โอเคค่ะพี่มิกิก็ไม่มีอะไรนะคะมิกิก็ไม่มีอะไรจะเล่นก็เลยทำของกระดาษเล่นยามว่าง
เดี๋ยว มิกิว่าจะขายไหม
อยากขายใครจะซื้อคะ
ขายดีไหม มิกิจะลงสี
น้องๆก็ หาเวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะหาอะไรทำให้เป็นประโยชน์โอเคค่ะพี่มิกิขอตัวลาไปก่อนนะคะวันนี้บ๊ายบาย say goodbye
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย goodbye.
จ้า